สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพานิชแนลนะครับ วันนี้พานิชแนลจะมาขอนำเสนอ รถจักรไฟฟ้า QSY นะครับ หรือที่เรียกกันว่า หัวรถจักรไฟฟ้าอุลตร้าแมนนะครับ ซึ่งนำเข้ามาจากประเทศจีนนะครับ เป็นความภาคภูมิใจของประชาชนนะครับ ที่การรถไฟแห่งประเทศไทยนำเข้ามานะครับ ก็อดไม่ได้นะครับ เพราะว่าสีสันสวยงามมากนะครับ พานิชแนลก็เลยมาทดลอง นั่งดูนะครับ หลังจากชมหัวรถจักรกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไป แนะนำ ตู้โดยสาร ชั้นที่2นะครับ แล้วก็ตู้โดยสารชั้นที่1นะครับ นี่นะครับ เสียงคำรามเลยนะครับ ครับก็นี่กำลังจะสับเปลี่ยนเวรกันใช่ไหมครับ อ๋อครับผมดูระบบช่วงล่างเขานะครับ รุ่นใหม่เลยนะครับ สวยงาม <laughs> สวยงามมากเลยนะครับ ดูนะครับ ก็หัวรถจักรอุลตร้าแมนนี้ก็ เป็นหัวรถจักรรุ่นใหม่นะครับ ซึ่งจะมาทดแทน หัวรถจักร รุ่นเก่านะครับ ซึ่งมี อายุการใช้งานไม่ต่ำกว่า 30 ปีนะครับ ก็ เห็นบอกว่าภายใน มีการติดตั้งแอร์ด้วยนะครับ สมัยก่อนก็ไม่มีนะครับ โอ้โห สงสารพนักงานขับรถจริงเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะครับ ครับก็ จะมาขอแนะนำตู้ปรับอากาศชั้น 2
ขบวนรถนี้เมื่อออกจากสถานีหัวหินไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีเพชรบุรีสถานีราชบุรีเป็นสถานีต่อไป
และตู้ปรับอากาศ ชั้น1นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นขบวนอะไรอะครับ
อันนี้เป็นขบวนทัศนารัตน์ขบวนที่ 32 ค่ะเดิน
อ๋อ 32วิ่งจากไหนไปไหนครับผม
อันนี้เดินทางจากหาดใหญ่ไปกรุงเทพค่ะ
อ๋อทราบข่าวว่า เห็นเขาบริการดีใช่ไหมครับ
อ่าใช่ค่ะขบวนนี้
ในขณะที่นั่งบนขบวนนะครับ มีอาหารแจกไหมครับ
อันนี้ไม่มีค่ะขบวนนี้
อ๋อไม่มีนะครับผม
ผู้โดยสารต้องเตรียมมาเองค่ะ
อ๋อนะครับ เดี๋ยวก่อนนะฮะ เห็นบอกว่า รถลากที่เป็นรุ่นใหม่เขาเรียกว่าอุลตร้าแมนใช่ไหมครับ
อ่าใช่ค่ะ
ตอนนี้ มาทำขบวนกี่หัวแล้วครับ
ตอนนี้ที่รับมาล่าสุดก็คือ20หัวค่ะ แล้วก็รับมาใหม่อีก15หัวค่ะ
โอ้นะครับ ก็คือมาวิ่งภาคใต้ภาคเหนือทั่วทุกภาคเลยใช่ไหมครับ
ค่ะทั่วทุกภาคเลยค่ะ
เอานะครับ เดี๋ยวพานิชแนล จะไม่นำเสนอนะครับข้างบนช่วยพาไปหน่อยได้ไหมครับ
เชิญเลยค่ะ
โอ้นะครับผม อ้าวเดี๋ยว น้องอายจะพาไปชมขบวนรถนะครับ ที่จะหัวรถจากอุลตร้าแมนจะลากนำขบวนใช่ไหมครับขอเชิญน้องอายนะครับผม
อันนี้จะเป็น
เข้าไปเลยครับ
ชั้น 2นะคะจะมี40ที่ค่ะ
อ๋อนะครับ อ๋อนะครับ
เตียงบน20ที่แล้วก็เตียงล่าง20 ค่ะ
อ๋อ สอบถามน้องอายนะครับ
ค่ะ
อันไหน ที่ว่าที่เขาบอกว่า เตียงล่างเตียงบนใช่ไหมครับ เดี๋ยวประมาณเวลากี่โมงอะครับที่จะทำเตียงนอนให้อะครับ
ใช่ ก็ผู้โดยสารสะดวกค่ะ
อ๋อนะครับผม
พอออกจากหาดใหญ่แล้วเราก็จะปูที่นอนให้แล้ว
รถไฟขบวนนี้จะไปถึงกี่โมงอะครับ
ถึงกรุงเทพประมาณช่วงนี้ก็จะประมาณเที่ยงหน่อยค่ะ
อ๋อนะครับ
เกินเที่ยงไปเพราะว่าเสียเวลานิดหน่อย
นี่ครับเป็นปฐมฤกษ์ของพานิชแนลเลยนะครับผม
ค่ะ
ที่ จะได้รถหัวรถจากอุลตร้าแมนมานำขบวนนะครับผม
เอามาเลยค่ะเลย
คุณอายครับครับผม
เชิญค่ะ
คุณอาย
ใช่ค่ะ
มาแนะนำก่อนนะครับทั้งหมดนะมีกี่ที่ครับน้องอาย
อันนี้มี40ที่ค่ะพี่
40ที่นะครับพาไปดูห้องน้ำหน่อยได้ไหมครับน้องอาย
ใช่ค่ะ เชิญเลยค่ะ
เดี๋ยวเราเดินดูนะครับ สภาพบรรยากาศตอนนี้ค่อนข้างจะ สนุกนะครับผม เดี๋ยวน้องอายจะมานำเสนอนะครับขบวนรถ น้องอายเขาบริการดีมากเลยนะครับ เนี่ยนะครับผม
อันนี้ก็จะมี3ห้องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องรวมค่ะ
นะครับผม
เป็น โถนั่งค่ะ
โอ้นี่นะครับนี่ห้องน้ำเขาเป็นอย่างนี้นะครับ
ก็จะมีกดปุ่มแบบสูญญากาศเลยนะคะ
แล้วก็ โอ้นี่นะครับ
มีถังเก็บเรียบร้อยค่ะ
โอ้มีหมดเลยนะครับผมดูกันนะครับผม
ไม่ได้ลงเป็นรางนะคะ
โอ้นะครับ
อันนี้เราจะมีถังเก็บอยู่ใต้ล่างค่ะ ใต้ขบวนรถ
ไอ้รถขบวนเนี่ยของประเทศอะไรอะครับ
อันนี้ผลิตจากจีนค่ะ
โอ้จากจีนนะครับ
ค่ะ อันนี้เป็นห้องสำหรับผู้ชายนะคะ
โอ้อันนี้ห้องผู้ชายนะครับดูกันนะครับ
อันนี้เป็นโถฉี่ของผู้ชาย อันนี้ไม่ต้องกดนะคะ มีเซ็นเซอร์
โอ้โหดูนะครับผม สนุกจังเลยครับพานิชแนลขอนำเสนอนะครับ
ใช่ค่ะ
ภายในรถโดยสารเนี่ย มีนำเสนอเกี่ยวกับอาหารอะไรมั่งครับมีรถเสบียงไหมครับ
ช่วงนี้ยังไม่มีรถเสบียงค่ะ เนื่องจากโควิดอะค่ะ
อ๋อนะครับผม
ตอนนี้ก็รอผู้มาประมูลอยู่ค่ะ
อ๋อนะครับ
น่าจะหลังๆนี้อาจจะมีตู้เสบียงกลับมาแล้วค่ะ
ครับก็คือ
หลังจากเลิกซาโควิดแล้ว
มีขึ้นกรุงเทพนะวันหนึ่งหลายเที่ยวไหมครับรถด่วนขบวนแบบนี้ครับ
มีแค่เที่ยวเดียวค่ะ
เที่ยวเดียวใช่ไหมครับจากชุมทางหาดใหญ่ถึงกรุงเทพใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปดูด้านล่างนะครับน้องอายสวัสดีครับพี่ธานิน โอ้เห็นพี่ธานินน่ะ ควบคุม ตู้ชั้นหนึ่งใช่ไหมครับพี่ธานินพาพานิชแนลขึ้นไปดูหน่อยนะครับ สวัสดีครับ นะครับโอ้โหเป็นรถรุ่นใหม่เลยนะครับอันนี้ก็คือเป็น ขบวนชั้นหนึ่งนะครับผม พานิชแนลก็จะนำเสนอนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งรถจากอุลตร้าแมนจะมา ต่อขบวนแล้วใช่ไหมครับ
เชิญนะครับเชิญครับ
อ้าวพี่ธนิน
ครับผม
โอ้พี่ธนินครับโอ้โหเดี๋ยวพี่ธนินนำเสนอนะครับ
นี่มีกล้องวงจรปิดด้วยนะครับรถรุ่นใหม่ครับ
อ๋อมีกล้องวงจรปิดด้วยนะครับดูนะครับมีความปลอดภัยสูงนะครับ
มีกล้องวงจร
วันนี้พี่ธนินก็มาควบคุม
เชิญครับ อันนี้มีทั้ง
ตู้ชั้นหนึ่งนะครับ
อันนี้สองห้องที่ติดสามารถเปิดหากันได้ครับเดี๋ยวผมจะสาธิตการเปิดหากัน
อ๋อนี่นะครับ เราก็มาดูกันนะครับผม
นะฮะชั้นอันนี้ชั้นหนึ่งนะครับ
โอ้โห อ๋ออันนี้ขบวนชั้นหนึ่งนะครับผมดูนะครับ ก็ราคาค่าตั๋วละผมว่านั
เตีย่
งรถของการรถไฟ
งล่างนี่1,700ฮะ
อ๋อเตียงล่างนี้นะครับ 1,700 นะครับผมโอ้โหอย่างสวยเลยนะครับ
1,794 บาท เตียงบนนี่ 1,594 บาท
อ๋อนี่เตียงบนเตียงล่างนะครับ
จะ ขอเชิญเข้ามาในห้องครับ
โอ้นะครับ
เนี่ยจะมีกล้อง
โอ้
มีจอให
โอ้มีหมดเลยนะครับ
้ ได้รับทราบครับ อันนี้
มีปลั๊กไฟ
คันที่สอง
นะครับ
คันสองขบวน32 11:30ถึงกรุงเทพอันนี้จะเป็นระบบ real time นะครับ
โอ้นะครับผม
ถ้าเกิน 11:30คือเวลาช้าแต่เวลาช้าถึงตามจริงนะครับ
โอ้นะครับ
ความเร็วของรถ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอุณหภูมิภายในอุณหภูมิภายนอกครับห้องน้ำมีผู้โดยสารเข้าโชว์สีแดงครับสีเขียวจะว่างครับ
โอ้ โอ้ดูนะครับผมโอ้นะครับเขามีบอกหมดเลยนะครับ
อันนี้ปิดเครื่องได้อย่างเดียวนะครับอันนี้ปิดเปิดเครื่องได้ครับ
ครับผม โอ้ครับผม
จะ GPS ดูได้นี้ครับสถานีต่างๆก็จะทราบครับว่ามีอะไรบ้างครับ
โอ้เนี่ยนะครับ ก็คือจะคอยเตือนประกาศเตือนตลอดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ สีแดงจะรู้ว่าถึงไหนครับอันนี้จอด
โอ้นี่นะครับผม
อันนี้ออกอันนี้ผ่านก็ขีดๆนี่คือผ่านอย่างเดียว
อ๋อโอเคครับ
ครับผม แล้วก็ช่องนี้ดูได้8ช่องเป็นผังเป็นวิดีโอที่บันทึกไว้ของการรถไฟครับไม่มีทีวีครับ
อ๋ออันนี้นะครับผมโอ้นะครับผม
เสียงหูฟังถึงได้ยินตรงนี้ครับ
โอ้นะครับ
USB ชาร์จแบตได้ครับข้างบนข้างล่าง
อ๋อในรถมี Wi-Fi ไหมครับพี่ธนิน
Wi-Fi เมื่อก่อนมีครับเดี๋ยวนี้เลิกไปก่อนเพราะว่าสัญญาณไม่ค่อยดี
อ๋อนะครับผม
ต้องเดี๋ยวอันใหม่ก็จะปรับปรุงให้ใหม่นะครับผม
โอเคครับแล้วก็มาดูอีกห้องหนึ่งนะครับ
ปิดเปิดไฟตรงนี้นะฮะในนี้ห้องข้างๆ
โอ้นี่นะครับโอ้
ปิดเปิดแอร์ได้นะครับตรงนี้ฮะสำคัญครับ
สวยมากเลยนะครับผมเนี่ยเป็นรถรุ่นใหม่
ใช่ครับผม
ของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ โดยพี่ธนินนำเสนอนะครับผม
อันนี้ปิดเปิดแอร์ได้นะครับปิดได้เปิดได้ครับครับผมปรับซ้ายขวาได้ครับ
โอ้ดูนะครับผม โอ้
จะมีผ้าเช็ดตัวให้ด้วยนะครับมีห้องอาบน้ำครับเดี๋ยวขอเรียนนำเสนอไปดูห้องอาบน้ำ
โหแจ๋วเลยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำนะครับผม
เจอตรงนี้ครับครับ
นะครับเดี๋ยวเราก็มาดู ห้องอเนกประสงค์นะครับมีห้องน้ำอันนี้ห้องน้ำ
ห้องโถฉี่ฮะ
โอ้นะครับเรามาดูนะครับท่านผู้ชม
ครับ
โอ้โหดูนะครับผม
ครับผม
ยังรู้เลยนะครับผม
ครับรู้
คือ
ผู้โดยสารชอบมากครับชั้นหนึ่งแล้วก็ชั้นสองรถรุ่นใหม่ชอบมาก
ตู้ อ๋อนะครับ ผมจองไม่ได้เลยเอาเลยครับ
ต้องขออภัยด้วยครับอันนี้
โอ้ดูนะครับผม
เป็น ห้องอาบน้ำครับมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะครับ
นี่ห้องอาบน้ำนะครับอันนี้ครับห้องระบายน้ำก็คือไม่ได้ทิ้งลงรางใช่ไหมครับผม
ครับผม ไม่ได้
ถ้าเป็นน้ำเฉยๆก็น่าจะทิ้งลงรางแล้วมั้งครับผม
มันจะมี มันมีส่วนหนึ่งที่ทิ้งครับแต่ว่าพวกโถฉี่ห้องส้วมนี้ไม่ได้ทิ้งอะไรเลยนะครับผม
โอ้ อ๋อครับผมนี่นะครับ
นะฮะเก็บไว้เก็บกลับหมดเลยครับ
เครื่องทำน้ำอุ่นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
ดูนะค ผมแล้วมีอะไรอีกครับ
มีห้องสุขาครับ
พี่ธานิน โอ้โห
มีสองห้องครับ
อธิบายอย่างละเอียดเลยนะครับผมนี่นะครับห้องสุขา
นี่ฮะ เป็นระบบลมดูดนะครับ
ชายนะครับผมอันนี้ชายใช่ไหมครับ
ใช่ว่ารวมกันนะฮะ
อ๋อรวมกันนะครับเนี่ยนะครับชั้นหนึ่งนะครับ
ครับ อันนี้ก ดให้ดูฮะ
โอ้นะครับ
เสียง เหมือนเครื่องบินเลยนะฮะ
โอ้โหนะครับผมเหมือนเครื่องบินเลยครับกดอีกทีได้ไหมครับผม ดูนะครับ
เดี๋ยวรอจังหวะนิดนึงครับมันจะรอลมช่วงลงทำลงอีกนิดนึง้
ครับ โอ
ถ้ากดพร้อมกันจะไม่ลงนะครับต้องข้างใดข้างหนึ่งถึงจะลงนะฮะ
อ๋อนะครับผมอ๋อ อ้าวพานิชแชนแนลก็รออยู่นะครับเนี่ยฮะ
ต้องรอ เดี๋ยวแป๊บนึง ครับผม
ยังไม่มาเลยครับผม เรามาดูอีกห้องหนึ่งก็ได้ครับผม ก็จะต่อแล้วนะครับผม
จะรอจังหวะลง
นี่นะครับ นี่นะครับแล้วก็ดูดวูบลงไปเลยนะครับ เป็นคล้ายๆระบบเหมือนเครื่องบินนะครับผม
เดี๋ยวแป๊บนึงครับเมื่อกี้ห้องด้านขวาที่เรากดเมื่อกี้ลงแต่ทีนี้จะรอรอบอันนี้ลง
อ๋อ
<laughs> ยังเกียร์
หัวรถมาแล้วนะครับพี่
ได้แล้วเดี๋ยว
ลงตรงไหนดีเอ่ยมาแล้วครับ
หัวลงรถกำลังมานี่
ครับ เรามาดูกันนะครับผม รถอุลตร้าแมนนะครับที่สั่งมาจากประเทศจีนเป็นรถหัวรุ่นใหม่เลยนะครับผม น้องอายยืนอยู่พอดีเลยโอ้โหดูนะครับผม
ค่ะหนูก็แอบถ่าย TikTok เหมือนกันค่ะ
เนี่ยฮะเห็นกับตาเลยนะครับ กำลังจะถอยนำขบวนแล้วนะครับผม สวยมากเลยครับ ดูนะครับท่านผู้ชมกำลังจะต่อขบวนแล้วนะครับ เห็นไหมครับ รถคันนี้จะวิ่งจากชุมทางหาดใหญ่นะครับ วิ่งเข้ากรุงเทพมหานครนะครับผม ดูนะครับเรามาดูช่วงที่สำคัญกันเลยนะครับผม อลังการมากเลยนะครับ ครับ ขับได้นิ่มมากเลยนะครับมาดูกันนะครับผม อันนี้พี่ๆเขาก็อำนวยความสะดวกให้นะครับ ดูนะครับจะชนกันแล้วนะครับ อึ้งโอ้โหเยี่ยมมากเลยครับผม คุณพี่ครับ คุณพี่กันใช่ไหมครับผมขอสัมภาษณ์นิดนึงคุณพี่กัน อ๋อยังไม่ติดใช่ไหมครับ ดูนะครับ เป็นรถรุ่นใหม่เลยครับที่เขาเรียกว่าอุลตร้าแมนนะครับผม ดูกันนะครับ นำขบวนยาวเลยนะครับนู่นนะครับผมโห อลังการมากครับ ดูนะครับ อันนี้พี่กันก็คอยควบคุมรถอีกทีนะครับ ปังแล้วนะครับโอ้โห ได้ยินเสียงไหมครับ โอ้นะครับ ใช่ไหมครับ พี่การครับถามนิดนึง พี่การเป็นคน เป็นผขลเปล่าครับ
เป็นช่างเครื่องครับ
อ๋อเดี๋ยวจะต้อง นั่งหัวรถจักรคันนี้ไปนะครับเลข5205นะครับผม อลังการมากเลยครับจากประเทศจีนนะครับเป็นหัวใหม่ ซึ่งการรถไฟแห่งประเทศไทย สั่งเข้ามาจากประเทศจีนนะครับ ดูนะครับ อ๋อพี่การก็ safety น่าดูเลยนะครับผมดูนะครับผม เห็นเลยนะครับ เขาเรียกว่าต่ออะไรครับพี่การ
ต่อท่อลมครับ
ท่อลมนะครับ นี่ครับเรามาเห็นใกล้ๆเลยนะครับเห็นไหมฮะ เรามาเห็นใกล้ๆเลยนะครับ พี่กันก็ต่อเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวไปต่ออีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมครับพี่กัน
ใช่ครับ
โอ้โหนะครับเปิดท่ออากาศแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ต่อแค่ท่อเดียวหรือไงครับ
ท่อเดียวครับ
แล้วฝั่งนู้นนะครับต้องต่อด้วยไหมครับ
ไม่ต้องครับไม่ต้อง
นี่นะครับก็ต่อ
เรียบร้อยแล้วครับ
ก็คือ อ๋อพี่กันก็คอยเช็คระบบอะไรต่างๆนี่ใช่ไหมครับว่า มันโอเคหรือไม่โอเคใช่ไหมครับตรวจความแล้วก่อนออกจะตรวจความเรียบร้อยอีกทีใช่ไหมครับพี่กัน
ใช่ครับเดี๋ยวต้องตรวจความเรียบร้อยอีกครับ
อ๋อนะครับ พี่กันครับ
ครับ
พาไปดูข้างหน้าหน่อยได้ไหมครับ
ข้างหน้าคือหมายถึง
อันนี้ครับ เข้าไปถ่ายให้หน่อยได้ไหมครับ
อ๋อต้องก็ขออนุญาตพี่พขรเขา
โอ้ดูนะครับ หาไม่ได้อีกแล้วนะครับผม พี่กันเขาเป็นช่างเครื่องนะครับดูนะครับ โอ้โห ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับจากช่องพานิชแนลนะครับ <laughs> อ๋อได้ไหมฮะถ่ายได้ไหมฮะ แล้วให้พี่ถ่ายหน่อยก็ได้ถ่ายป่ะให้ดูว่า เห็นห้องเครื่องห้องพอขอรอใช่ไหมครับ
โอเคเอา ติดพขรด้วยอ๋อแต่งตัวรอครับ
ก็รถไฟต้องแบบนี้แล้วปัจจุบันเนี่ยครับ น่าสงสารครับเขากว่าเขาจะรอได้นี่ก็ happy กันหมดนะครับ ไม่ชุดมาใหม่ เอานะครับ ผมก็ จะมาแนะนำนะครับพคลของหัวรถจักร5205นะครับ สวัสดีครับพี่สุจิโรจน์ใช่ไหมครับพี่เป็นไงบ้างครับ เวลาผมอยากจะถามมานานแล้วนะครับว่าเวลาขับเนี่ยขับตลอดเส้นทางเปล่าครับ
ครับเดี๋ยวไปเปลี่ยนเวรทุ่งสงครับผม
อ๋อทุ่งสงนะครับรอบนึงมีกี่เที่ยวครับที่เปลี่ยนเวรครับ
ก็ทุ่งสงก็ไปชุมพรนะครับ
อ๋อนะครับชุมพรแล้วก็
หัวหิน
อ๋อทั้งสามคนทั้งสองคนเลยป่ะครับ
สองคนครับ
อ๋อเอานะครับก็ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอฝากผคลไว้ด้วยนะครับแกไม่เห็นแกเหน็ดเหนื่อยเลยนะครับผม เมื่อกี้ก็ตามพี่เขาไปนะครับเขาเช็คระบบ เกี่ยวกับระบบเบรกระบบอะไรก่อนจะออกเคลื่อนขบวนใช่ไหมครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมอนุวัฒน์แดงสุวรรณนะครับ
ครับ
พนักงานรถนอนนะครับ เดี๋ยวจะมาดูการปูเตียงกันเลยครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวพี่อนุวัฒน์จะมาปูเตียง นอนในขบวนรถ หาดใหญ่ กรุงเทพมหานครนะครับนี่ครับเขาจะมีแผ่นสำเร็จรูปอะครับเนี่ยครับ ดูเห็นไหมฮะ ก็พี่อนุวัฒน์เขาจะปูแบบชำนาญเลยนะครับ ดูนะครับผม จะเป็นผ้าพอดีเลยใช่ไหมครับ ในตู้นั่งนะครับ ที่ตู้นั่งนอนน่ะมันมีอะไรสิ่งอำนวยความสะดวกให้ผู้โดยสารบ้างครับ
ก็มี
มีอะไรบ้างครับ
ที่ชาร์จแบต
อ๋อที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับอยู่ตรงไหนอะครับ
โทรศัพท์
อ๋อตรงนู้นนะครับมาดูกันนะครับผม อันนี้นะฮะพี่อนุวัฒน์เปิดไฟได้ไหม อ๋อนี่นะครับผมมีไฟดูด้วยนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับการปูที่นอนของพี่อนุวัฒน์เขานะครับ ประจำอยู่ในรถขบวน ชุมทางทักษิณารักษ์ใช่ไหมครับ ชุมทางหาดใหญ่วิ่งหน้าเข้า สู่กรุงเทพมหานครนะครับนี่ครับเสร็จแล้วนะครับมาดูกันนะครับ เรียบเลยนะครับ นี่อันนี้ก็จะมีอันนี้เป็นอะไรครับผ้าห่มใช่ไหมครับ
ครับผม
คือเปลี่ยนทุกครั้งที่วิ่งนำขบวนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้วันนี้ก็ เป็น ที่ยินดีด้วยนะครับเนี่ยครับ พี่อนุวัฒน์ก็ขยันขันแข็งเลยนะครับ ก็ลูกค้าจะต้องการปูเวลาไหนก็บอกได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อนะครับเนี่ยครับ
ผู้โดยสารสะดวกเลยครับ
อ๋อนะครับ อ๋อ พี่อนุวัฒน์จะมีอะไรแนะนำให้กับท่านผู้ชมบ้างครับ
ก็ ลองมาใช้บริการดูนะครับ เพราะว่ามันสะดวกสบายมากครับ แล้วก็ปลอดภัยด้วยครับ
อ๋อนะครับผม โอเคนะครับ
ขบวนรถขบวนนี้
ขอบคุณมากครับพี่อนุวัฒน์
ครับผมครับ
สวัสดีครับพี่หง
สวัสดีครับ
อ๋อพี่หงเป็นพนักงานทำความสะอาดรถใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พี่หงครับ เห็นพี่หงเนี่ยโอ้โหเช็ดถูมาทั้งขบวนเลยใช่ไหมครับ
มีพนักงาน4
ไป
คนนะครับแบ่งกันเป็นคนละ3ตู้ครับความรับผิดชอบคนละ 3ตู้ครับ
โอ้ อ๋อนะครับ โอ้นะครับนะครับพี่หงนะครับ
ครับ
แกเป็นคนขยันทำงานมานานยังครับผม
ก็เพิ่งมาใหม่ครับเป็นน้องใหม่สำหรับขบวนทักษิณา
พี่หงลองถูเลยถูให้ดูนะครับ
ได้ครับ
เนี่ยครับ
ถ้าไม่รีเลย์ก็
อะไรเลอะอะไรอะไรก็เรียกพี่หงได้นะครับน้ำหยดก็เรียกพี่หงได้ตลอดเวลาเลยใช่ไหมครับ
ได้ ใช่ครับ
โอ้ดูนะครับถอยหลังไปเลยใช่ไหมครับ
มันจะมี2ชุดนะครับ
โอ้นะครับ
ชุดนี้จะลงชุมพรไม่ใช่ลงทุ่งสง
อ๋อลงทุ่งสงใช่ไหมครับ
ครับอีกชุดหนึ่งก็จะลงชุมพรจะขึ้นจากชุมพรไปกรุงเทพชุดนี้หาดใหญ่ทุ่งสงครับ
นะครับ นะครับ ครับท่านผู้ชมก็ ไว้ใจเรื่อง
ความสะอาดได้
ความสะอาดได้เลยนะครับ ขบวนรถทักษิณารักษ์ใช่ไหมครับ
ทักษิณารักษ์ครับ
อ๋อนะครับ สวัสดีครับพี่หง
สวัสดีครับ
อ๋อ นะครับผมเนี่ยครับ ก็จะมีประชาชนมาคอยดูกันนะครับ เป็นรถรุ่นใหม่ของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับผม สวยงามมากครับ เนี่ยนะครับ แจ๋วเลยนะครับผม เอาละนะครับสำหรับวันนี้ พานิชแนล ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพานิชแนลด้วยนะครับ สวัสดีครับ